มีนาพารวยห้าราศี รวยแรงแซงทางโค้ง ประตูการเงินเปิด เตรียมตัวรับทรัพย์ทุกช่องทาง อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ราศีมังกร สัปดาห์นี้ การงานที่คุณลงไปควบคุมงานหลายอย่างพร้อมกัน จะเกิดภาพรวมที่ดี สามารถควบคุมได้ ทุกอย่างเกิดความราบรื่น คนที่ทำงานร่วมกัน support เป็นอย่างดี ทำให้การงานของคุณนั้นเป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ ส่วนการเงินยังคงมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ เป็นช่วงที่ยิ่งทำงานหนัก ทำเยอะก็จะยิ่งมีเงินเข้ามาเยอะตามด้วย ส่วนรายจ่ายยังคงสามารถควบคุมได้ดี มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม อันดับสอง ชาวราศีธนู สัปดาห์